Yeah, let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jabchay Tv วันนี้เราขอเสนอ จอมโหดกระทะเหล็ก เชิญรับชมได้ครับ
ตอนที่ 49 สามัญสำนึกปั่นป่วน ถึงเวลาแล้ว ได้เวลาเจ้านั่นจะมาแล้ว รอนานไหม งั้นก็เริ่มกันเลย การดวลอาหารประเภทปลา <laughs> เป็นไงอากิยามะ อาการของแขนน่ะ <laughs> โอ้ย โหดจริงๆ แขนหักเมื่อวานนี่เอง เฮ้อ ไม่เป็นไรใช่ไหมผู้ท้าชิง ปล่อยนะ มาเริ่มกันเลยผู้ท้าชิง อาหารประเภทปลาน่ะ ลุยเลย โอโกโนงิ โอ้ เริ่มแล้ว เชอะเดี๋ยวก็รู้ ใครเป็นผู้ท้าชิง ใครเป็นแชมเปี้ยน เอ๊ะ ปลาหลีฮื้อ คุณฮิกิเมะจะใช้ปลาหลีฮื้อเหรอ เลือกตัวที่แข็งแรงคึกคักซะด้วย แล้วฝ่ายผู้ท้าชิงล่ะ ใช้ชั้นที่3นั่นแหละ นั่นไง นี่ใช่ไหม ว้าวเริ่มเลย ขนาด60 เซนเชียวนะ โอ้ นี่มันอามาได อากิยามะเอาปลาอามาไดเหรอ เอาละ เริ่มเลย
หลีฮื้อ กับอามาได
งั้นโอโกโนงิลุยแล้วนะ
นี่โอโกโนงินั่นน่ะจะทำหน้าที่แทนแขนของจางจริงเหรอ คงงั้นน่ะ
ใช่แล้ว ถ้าใจเย็นๆทำแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก
อย่างนี้เหรอ
ใช่ พอเอาไส้ปลาออกแล้วก็วางบนถาดปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเหล้าจิ๋ว โห โน่นมัน เกล็ดปลายังติดอยู่เลยอ่ะ เฮ้โอโกโนงิลืมขอดเกล็ดปลานะ คิดจะทำอาหารทั้งๆแบบนั้นเลยหรือไงเจ้าโง่ หนวกหูนะยืนดูเฉยๆก็พอ ว่าไงนะแกอากิยามะ อุตส่าห์บอกด้วยความหวังดีนะ อะไรกันหมอนั่นคิดจะทำยังไงกับปลาที่ยังไม่ขอดเกล็ดนะ
ทำอะไรไม่เห็นจะเข้าท่า ช่างเถอะ แต่อย่าทำให้ฉันผิดหวังมากนักก็แล้วกัน
นี่เครื่องปรุงนั่นใส่น้ำตาลซีอิ๊วน้ำส้มสายชูซอสมะเขือเทศด้วย ใช่แล้วยังมีแป้งคาตาคุริละลายน้ำด้วย สงสัยจะทำไส้ในรสเปรี้ยวหวานน่ะนะ ใส่น้ำมันเต็มกระทะใบใหญ่ตั้งไฟจนร้อน ของที่ใช้ทำไส้ในคือ เนื้อกุ้ง แกะเปลือก สับปะรด แอปเปิ้ล โต้ยกิ่งที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆขนาด1 เซน โต้ยกิ่ง เส้นเอ็นวัวและกวางตากแห้ง
งั้น
คุณฮิกิเมะก็ทำหลีฮื้อทอดไส้เปรี้ยวหวานเหรอ โอ้หรือว่า เดี๋ยวก่อนหลีฮื้อทอดเหรอนี่ อย่าล้อเล่นนะคุณฮิกิเมะ แต่ของแบบนั้น ใช้ไส้เปรี้ยวหวานทอดแน่เหรอ คิดจะทำอาหารที่เก่าโบราณนั่นหรือเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อ 20-30 ปีก่อนก็ว่าไปอย่าง แต่ตอนเนี้ยร้านที่ทำอาหารแบบนั้นมีอยู่น้อยเต็มทีแล้ว ใช่ เมื่อก่อนถ้าพูดถึงงานเลี้ยงในอาหารจีนแล้วก็ต้องมีปลาหลีฮื้อทอดขึ้นโต๊ะด้วยแน่นอน แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้รับความนิยมสนใจใยดีแล้ว เขาคิดจะใช้อาหารโบราณเก่าแก่แบบนั้นต่อสู้เหรอ <laughs> คุณฮิกิเมะท่าทางจะเพี้ยนซะแล้วนะ เฮ้ ฉันได้ยินนะโมจิซึกิ แกนี่มันลิงหลอกเจ้าจริงๆ เอ้ย พวกแกน่ะเป็นพ่อครัวชั้นสวะ ดังนั้นแม้ความคิดจะปัญญาอ่อนก็ช่างเถอะ ฉันจะแสดงของดีให้ดูเอง แต่ปลาหลีฮื้อนั่นยังมีชีวิตอยู่นะ ปกติพวกเราจะทอดหลังจากที่ตีปลาสลบแล้ว แต่ถ้าทอดมาในน้ำมันทั้งที่ยังเป็นๆแล้วก็ มันจะอาละวาดไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ จริงด้วย เอ๊ะ นั่นโน่นมัน อ๋อ อยู่นิ่งเลยฮะ ธรรมดาแล้วจะเฉือนเนื้อปลาก่อนที่จะเอาลงทอดเพื่อให้ความร้อนของน้ำมันเข้าทั่วถึงเนื้อปลาจะได้สุกทั้งตัว แบบเนี้ยคงจะใช้วิธีเฉือนที่ทำให้ปลาไม่อาละวาดแน่ แต่การทอดแบบเนี้ยพอลงน้ำมันแล้วปลาก็ตายอยู่ดีนะ มันจะต่างกันตรงไหนนะ สุดท้ายก็ออกมาเหมือนกับที่พวกเราทำไม่ใช่เหรอ ต่างสิเจ้าโง่
คุณฮิกิเมะใช้ผ้าเปียกพันหัวของปลาไว้ไม่ได้ทอด โน่นมันเครื่องในของปลาก็มีสำลีพันอยู่ เครื่องใน หรือว่า รู้แล้วสินะคิริโกะจัง เห็นที่มือของฮิกิเมะแล้วใช่ไหม บางทีนะ อาจจะเป็นไอ้นั่นก็ได้นะ ถ้าเป็นไอ้นั่นแล้วก็คงได้เห็นดิบๆเป็นครั้งแรก
<laughs> เอาละพวกมันจะทำยังไงกับปลาอามาไดตัวใหญ่นั่นนะ โอ้ เฮ้ ดูของอากิยามะสิ หืม โน่นมันเจ้าโอโกโนงิราดน้ำมันอยู่แบบนั้นตลอดตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วเหรอ เอ๊ะ ทางนี้ก็ทอดเหมือนกันเหรอ ดูเหมือนว่าจะทอดด้วยน้ำมันที่มีความร้อนน้อยนะ แต่ทำไมทำแบบนั้นล่ะ เอ๊ะ ถ้าทอดด้วยน้ำมันแล้วก็น่าจะใส่ลงไปในกระทะเลยแท้ๆ เอ๊ะ เกล็ดปลาชูตั้งขึ้นมาแล้วอ่ะอย่า ฮะ เฮ้เฮ้จะทำยังไงกับเกล็ดปลานั่นน่ะ คิดจะให้พวกเรากินของแบบนั้นหรือไงอากิยามะโอโกโนงิ เกล็ดปลานั่นน่ะมันแทงปากกินไม่ได้นะ ไม่ต้องสนใจทำต่อไป เอ๊ะ หาว่าไงนะเจ้าบ้าเนี่ยไม่ยอมฟังกันเลย ยังไงล่ะต้องกินของแบบนี้จริงๆเหรออยากหนีแล้วอ่ะ เอ๊ะแต่ว่าโอโกโนงิเนี่ยสามารถถือของหนักขนาดนั้นได้เชียวเหรอมันตั้ง3 กิโลเลยทีเดียวนะ จะไปรู้ได้ไงเล่า เพราะมันบ้ามันเลยไม่รู้สึกหนักละมั้ง เอ้ย ฉันไม่ไหวแล้วนะจางเลิกเถอะ โอ้ย ทำต่อไป คราวเนี้ยถือไว้ให้มั่นนะ ถ้าทำตกแล้วก็เจอเฮดบัตอีกแน่ อาหารประเภทปลาที่พวกเราจะทำพรุ่งนี้ ฉันคิดแล้วว่ามันเป็นอาหารที่นายเองก็ทำได้ แต่มีปัญหาอยู่อย่างเดียว นั่นก็คือ นายจะต้องถือปลาอามาไดหนักๆเอาไว้ตลอด จะตกแล้วอ่ะ อดทนไว้เซ่ คืนนี้ทั้งคืน นายจะต้องฝึกให้กล้ามเนื้อที่ใช้กำลังแขนอยู่ในสภาพที่แข็งทื่อ พร้อมนะโอโกโนงิ สบายมากเลยจาง แขนฉันไม่สั่นแล้ว เป็นเพราะการฝึกพิเศษนั่นแท้ๆจึงทำให้ฉันสามารถถือของแบบนี้ได้นานหลายชั่วโมง เสร็จแล้ว ทางนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอ เอาละ งั้นก็ชิมดูกันเลยมา นี่คือโป๊ยเตียงอ้วฮื้อ อั้งเล้งทงฮื้อ นี่มัน เอ๊ะ อย่างนี้นี่เองโป๊ยเตียงอ้วฮื้อกับอั้งเล้งทงฮื้อนี่เอง หัวปลาไม่โดนทอดงั้นก็ดิบสินะ แต่นี่เป็นปลาหลีฮื้อทอดกับปลาอามาไดทั้งเกล็ดจริงๆด้วย <laughs> นี่ไม่ใช่ปลาหลีฮื้อทอดธรรมดานะ ว้าวมองมาทางนี้แล้วอะอะไรกันปลาหลีฮื้อนี่ยังไม่ตายเหรอ โป้ยเตียงอ้วฮื้อก็คือปลาหลีฮื้อทอดเป็นๆราดเครื่อง5อย่างยังไงล่ะ
ยังไม่ตายจริงๆด้วย
มีของแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ ฉันไม่รู้หรอก ไม่ตายงั้นเหรอ
ได้ยินว่ามีในมณฑลโอน้ำฉันเองก็เคยได้ยินจากพ่อเท่านั้น ยัง แต่ในจีนก็พยายามรักษาความสดของอาหารเช่นเดียวกับญี่ปุ่น ปลาหลีฮื้อทอดเป็นๆถือว่าเป็นอาหารแปลกเนื้อแปลกในบรรดาอาหารชื่อดังของโอน้ำหลังจากตัดทวารหนักก็เอาเครื่องในทั้งหมดออกห่อไว้อย่าให้เกิดบาดแผล เฉพาะแค่นั้นก็ต้องมีเทคนิคมากแล้ว การใช้ผ้าเปียกพันหัวปลาไว้ ก็เพื่อป้องกันน้ำมันที่ร้อน จะได้ไม่ทำให้ปลาตาย คุณมีเทคนิคที่ยอดมากจริงๆ
<laughs> ใช่เลย ยอดเยี่ยม วิเศษจริงๆนะเนี่ย ดูสิ ปลายังไม่ตายเลยอ่ะ อย่างนี้นี่เอง มีปลาหลีฮื้อทอดแบบนี้ด้วยเหรอ อยู่เหนือสามัญสำนึกของพวกเราซะอีก เหนือสามัญสำนึกเหรอ แต่ว่า ของทางเนี้ยคือเกล็ดปลา นี่ผิดสามัญสำนึกกว่าอีกนะ นี่อากิยามะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องกินไอ้นี่เหรอ ต้องกิน เจ้าอากิยามะ ฉันจะชกแกสักวัน เงินก็ อร่อย อร่อยจริงๆ ว่าไงนะ ฮะ
เกล็ดปลา เกล็ดปลานี่กินได้ อร่อยกรุบกรอบเหมือนกับขนมสแน็คเลย กินแล้วรู้สึกยอดจริงๆ นี่มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ย ของแบบนี้ เกล็ดปลากรุบกรอบ เนื้อปลาอ่อนนุ่ม นี่เป็นอาหารที่สามารถกินได้ทั้งเกล็ดปลา
จริงด้วย เพิ่งเคยกินของแบบนี้เป็นครั้งแรก ยอดจริงๆ ความกรอบของเกล็ดเนี่ย ยิ่งกว่าชุบแป้งทอดซะอีก แล้วก็ไม่เลี่ยนน้ำมันเลย เพราะทอดเรียบๆด้วยน้ำมันความร้อนน้อย จึงทำให้เนื้อปลาสุกโดยที่ไม่แข็ง น้ำจิ้มสองชนิดนี้ก็เยี่ยม น้ำจิ้มที่ใช้พริกสดสีเขียวและสีแดงทำ ส่วนอีกชนิด ก็เป็นน้ำจิ้มที่คลุกเคล้ากับทาบาสโก เคซับ น้ำส้มสายชู เฮียงชายกับมายองเนส ยอดมาก อาหารผิดสามัญสำนึกอร่อยขนาดนี้เชียวเหรอ ความอร่อยของเนื้อปลาอามาไดและเกล็ดปลาที่หอมอ่อนๆ ผลงานชั้นเยี่ยมจริงๆ ฮะ เป็นยังไง จะเปรียบเทียบกับอาหารของฉันกับของนายไหมล่ะ โป้ยเตียงอัวฮื้อของนายทำให้ทุกคนทึ่งในการที่ปลาไม่ตายก็จริง แต่การทอดแบบเนี้ยไม่ว่าปลาจะตายหรือปลาจะเป็น มันก็ไม่ทำให้รสชาติเปลี่ยนไปเลย จริงไหมล่ะ คุณฮิกิเมะ ถูกต้อง การดวลครั้งนี้อากิยามะเป็นฝ่ายชนะ ฮิกิเมะ อาหารของนายยอดเยี่ยมล้ำเลิศด้วยเทคนิคที่เหนือชั้นกว่าสิ่งอื่นก็จริง แต่ก็เป็นเพียงการแนะนำอาหารที่ฝึกฝนมาในจีนให้ทุกคนที่นี่รู้จักเท่านั้น ถูกอย่างที่อากิยามะพูด ไม่ว่าจะตายหรือจะเป็น ก็ไม่ได้ทำให้รสชาติเปลี่ยนไปเลย ยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ปลาอามาไดที่อากิยามะทำยังน่าทึ่งกว่าหลีฮื้อเป็นๆของนายซะอีก เพราะนี่เป็นการค้นพบครั้งแรกว่า เกล็ดปลาเป็นอาหารที่อร่อยขนาดนี้ ปลาหลีฮื้อทอดแต่ไม่ตายที่นายทำนั่นน่ะ เหนือสามัญสำนึกก็จริง แต่เกล็ดปลากินได้ที่อากิยามะทำก็อยู่เหนือสามัญสำนึก ถ้าเป็นไปได้ ฉันอยากยกพัดของกรรมการแก่อากิยามะ ที่ค้นพบรสชาติใหม่ การดวลครั้งเนี้ยฝ่ายอากิยามะ และโอโกโนงิเป็นฝ่ายชนะ <laughs> ได้ยินแล้วใช่ไหมไอ้หน้าประจวด อาหารของฉันน่ะ อร่อยและเหนือสามัญสำนึกกว่าของแกซะอีก <laughs> ฉันชนะแล้ว <laughs> เสียใจด้วยนะ ถึงแม้นายจะสามารถทำอาหารของประเทศจีนได้ทั้งหมด ก็ไม่มีทางสู้อาหารของฉันได้หรอกนะ แกแพ้ฉันแล้ว ฉันกับโอโกโนงิ ที่แกดูถูกว่าเป็นแค่เด็กฝึกหัดนะ ทีหลังก็อย่ามาทำวางก้ามอีกนะเจ้าบ้า เฮ้โอโกโนงิ พูดสิ นี่ไอ้หน้าประจวด อาหารน่ะคือการดวลนะ เข้าใจแล้วใช่ไหม ในที่สุดอากิยามะและโอโกโนงิก็สามารถเอาชนะฮิกิเมะได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ โปรดติดตามตอนต่อไป
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ และถ้ามีคำติชมใดๆ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
ก็อย่าลืมคอมเมน ต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.